เปลี่ยนสุสานให้เป็น Solar Farm เพื่อผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ การผลิตไฟฟ้าในยุคปัจจุบันมุ่งที่การใช้วัตถุดิบหรือว่าทรัพยากรในการผลิตที่เป็นทรัพยากรสะอาดนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง เพราะว่าต้องการไฟฟ้าจำนวนไม่น้อยกว่าเดิมที่เราเคยใช้จากพลังงานในรูปแบบอื่นอยู่นะครับ เพราะว่ามนุษย์ยังต้องการพลังงานไฟฟ้าในการดำรงชีวิต ประกอบธุรกิจใช้ในกระบวนการอุตสาหกรรมเพื่อผลิตสินค้าต่างๆที่เราจำเป็นต้องใช้ แต่ว่าพลังงานไฟฟ้าแบบเดิมนะครับ ใช้วัตถุดิบในรูปแบบเก่า เช่นก๊าซธรรมชาติ น้ำมัน ซึ่งมีต้นทุนสูง และก็ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากมายในฐานะพลังงานฟอสซิลนะครับ แล้วก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจอันหนึ่งว่าที่เมือง Valencia หรือว่า Valencia ของประเทศ Spain ครับ เขาได้มีโครงการอันหนึ่ง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Valencia ทเวนตี้ เทอร์ตี้ Climate Mission นะครับ เป้าหมายใหญ่ของเขาก็คือเขาจะเปลี่ยนรูปแบบของพลังงานจำนวน ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานไฟฟ้าที่เขาใช้ทั้งหมดเนี่ยมาเป็นพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตจากพลังงานหมุนเวียน แล้วก็เป้าหมายคือนำเอาไปใช้กับโครงสร้างพื้นฐานสาธารณะต่างๆนะครับ เป้าหมายของ Valencia ยี่สิบสามสิบ เนี่ยนะครับ เอาไว้เพื่อบรรลุเป้าหมายของการลดโลกร้อน แล้วก็มาตรการสำคัญอันหนึ่งก็คือการค่อยๆลดการใช้พลังงานฟอสซิลในการผลิตไฟฟ้าต่างๆเนี่ยครับ ไปจนถึงขั้นหนึ่งที่จะไม่ใช้พลังงานฟอสซิลเป็นวัตถุดิบในการผลิตไฟฟ้าเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ Valencia ทำก็คือการหันมาหาแหล่งพลังงานสะอาดตามธรรมชาติ เช่นพลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อทดแทนการใช้พลังงานฟอสซิลคือก๊าซธรรมชาติและน้ำมันในการผลิตไฟฟ้า แต่พอมีคำว่าเพื่อทดแทนพลังงานฟอสซิลเดิม ก็แปลว่าแหล่งวัตถุดิบในการผลิตไฟฟ้าในรูปแบบใหม่ที่เป็นพลังงานสะอาดไม่ว่าจะเป็นลมแสงอาทิตย์และอื่นๆก็ตามทีจะต้องมีปริมาณที่มากพอและมีปริมาณที่มั่นคงเพียงพอ มีประสิทธิภาพสูง มีต้นทุนที่ประหยัดเพียงพอต่อการแข่งขันกับวัตถุดิบแบบเดิมที่เป็นก๊าซธรรมชาติและน้ำมันได้ ดังนั้นจึงจะเพียงพอหรือเหมาะสมที่จะทดแทนพลังงานฟอสซิลได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการก็คือหันมาหาพลังงานแสงอาทิตย์ แต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการจากตรงนั้นก็คือต้องการ Solar Farm ขนาดใหญ่ที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้เพียงพอจะทดแทนการใช้พลังงานในรูปแบบเดิมนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เมือง Valencia ทำก็คือการหันมาหาวิธีกระจายแหล่งผลิตพลังงานก็คือโซลาร์พาเนลนะครับไปให้ทั่วเมืองมากขึ้นเพราะว่าต้องการพื้นที่ที่เล็กลงนะครับใกล้ชิดกับผู้ใช้งานมากขึ้นแยกออกจากระบบกริดของระบบไฟฟ้าแบบเดิมที่ใช้พลังงานฟอสซิลแบบเดิมนะครับโดยกระจายไปบนหลังคาบ้านไปบนหลังคาของอาคารต่างๆกระจายไปในพื้นที่สาธารณะต่างๆเช่นสวนสาธารณะเป็นต้น ซึ่งพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ประเภทโซลาร์เซลล์โซลาร์ฟาร์มเนี่ยก็เป็นแหล่งพลังงานสะอาดที่ดีแต่ว่าปัญหาก็คือมันอยู่ที่ไหนล่ะครับจึงจะมีความเหมาะสมและมีประสิทธิภาพที่เหมาะสม แน่นอนว่าการหาที่ดินที่ตั้งที่เหมาะสมเนี่ยมันยากอยู่ถ้าไปอยู่ในพื้นที่ชนบทและเกษตรกรรมก็ง่ายนะครับมีพื้นที่ขนาดใหญ่มากมายที่จะตั้งโซลาร์ฟาร์มจำนวนมากได้ได้ผลิตผลของไฟฟ้าที่เพียงพอต่อการใช้งานหรือจำนวนมากพอที่จะจัดการนู่นนี่ได้แต่ว่าสิ่งที่ต้องแลกกันก็คือมันอยู่ไกลครับแล้วก็ต้นทุนในการปักเสาพาดสายสำหรับไฟฟ้าเนี่ยแพงมากเพื่อจะวิ่งจากโซลาร์ฟาร์มที่อยู่ในพื้นที่ชนบทและเกษตรกรรมมาหาผู้ใช้งานหลักๆที่อยู่ข้างในเมืองหรืออยู่ในย่านอุตสาหกรรมซึ่งโดยปกติก็มักจะอยู่ไกลจากพื้นที่ชนบทและเกษตรกรรมนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือว่าต้นทุนของการส่งไฟฟ้ามันแพง ต้นทุนในการบำรุงรักษาความมั่นคงก็ลดลงแต่ว่าถ้าหันกลับมามองในเขตพื้นที่เมืองครับแน่นอนว่า ดีแน่นอนใกล้กับลูกค้าต้นทุนในการปักเสาพาดสายก็ลดลงแต่ว่าจะหาที่ดินขนาดใหญ่เพื่อจะสร้างโซลาร์ฟาร์มหลายพันไร่แบบในพื้นที่ชนบทและเกษตรกรรมคงไม่ได้ราคาที่ดินในเมืองแพงและควรจะเอาไปใช้ทำอย่างอื่นที่คุ้มค่าคุ้มประโยชน์มากกว่า ทีนี้เพื่อจะบรรลุวัตถุประสงค์ของ Valencia สองพันสามสิบ เมือง Valencia ของประเทศ Spain ก็เลยมีแนวคิดที่จะเอาพื้นที่ในเมืองที่คนไม่ใช้ในการประกอบธุรกิจเนี่ยมาเป็นที่ตั้งของโซลาร์พาเนลที่กระจายไปทั่วเมืองมากขึ้นแล้วเขาก็ไปเอาพื้นที่สุสานที่อยู่ข้างในเมืองครับมาใช้งานโดยตั้งชื่อโครงการไว้อย่างน่าสนใจครับว่าโครงการ Requiem in Power หรือตัวย่อว่า อาร์ ไอ พี เหมือนกับคำว่า Rest in Peace ที่เราใช้ในการไว้อาลัยหรือแสดงความเสียใจต่อผู้เสียชีวิตนี่แหละครับ คำว่า Requiem in Power เนี่ยคืออะไร Requiem เนี่ยมันคือการกล่าวสุนทรพจน์หรือการบรรเลงเพลงเศร้าโศกนะครับที่เป็นเพลงค่อนข้างแกรนด์ค่อนข้างเอ่ออลังการนะครับเพื่อไว้อาลัยในงานจัดพิธีศพของผู้เสียชีวิตแต่ในความหมายที่เขาเอามาใช้ก็คือการกล่าวสุนทรพจน์หรือการบรรเลงเพลงอย่างยิ่งใหญ่ ในการผลิตพลังงานเพื่อจะล้อเลียนกับคำว่า Rest in Peace หรือ อาร์ ไอ พี นะครับ ดังนั้นสิ่งที่ Requiem in Power ทำก็คือการไปเอาพื้นที่สุสานที่เราเคยคิดว่าอยู่ในเมืองเนี่ยแน่นอนก็ต้องมีที่จัดพิธีศพแล้วก็ฝังศพของคนที่อยู่ในเมืองนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีใครเอาอะไรเข้าไปใช้หรอกในภาคพื้นยุโรปหลายๆที่ก็มีการใช้เป็นพื้นที่ออกกำลังกายบ้างนะครับใช้เล็กๆน้อยๆแต่วัตถุประสงค์หลักยังเป็นพื้นที่สำหรับฝังศพอยู่นะครับ สำหรับคนที่นับถือศาสนาอิสลามก็อาจจะคุ้นเคยกับความว่า คูโบนะครับก็คือพื้นที่ฝังศพภายในชุมชนที่ใช้เป็นพื้นที่สาธารณะเป็นพื้นที่พบปะสังสรรค์ในยามเย็นของคนในชุมชนไปด้วย สุสานของประเทศ Spain ก็ถูกตีความอย่างหลากหลายมากขึ้นเพื่อจะมีการใช้ประโยชน์มากขึ้นกว่าการเป็นสุสานเฉยๆโดยเอาอรรถประโยชน์ของการเป็นที่ตั้งของโซลาร์พาเนลหรือแผงรับพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมาใช้งานกับพื้นที่สุสานเป็นอรรถประโยชน์อีกอันหนึ่งที่สามารถตอบสนองความต้องการของคนเมืองได้เป็นอย่างดีนะครับ เป้าหมายของ อาร์ ไอ พี เนี่ยเขาต้องการเป็นผู้ประกอบการโซลาร์ฟาร์มในเมืองรายใหญ่ที่สุดของประเทศ Spain ครับแล้วก็เปิดตัวเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เอง โดยเขาวางแผนไว้ว่าจะมีแผงโซลาร์พาเนลเนี่ยครับทั้งหมด หกพันหกร้อยห้าสิบแปด แผงซึ่งตอนนี้ได้ติดตั้งและก็ใช้งานไปแล้วเนี่ยจำนวน แปดร้อยสิบ แผงกระจายไปหลายพื้นที่ในสุสานของในเมือง Valencia เมื่อครบทั้ง หกพัน กว่าแผงแล้วนะครับเขาจะมีกำลังการผลิตไฟฟ้ารวมที่ สี่แสนสี่หมื่น กิโลวัตต์ ซึ่งจำนวนเท่านี้เนี่ยจะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ตันต่อปีครับโดยจะเอาพลังงานไฟฟ้าที่ได้นะครับมาใช้กับอาคารเทศบาลของท้องถิ่นและอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะถูกสำรองเอาไว้ใช้กับบ้านเรือนที่มีความอ่อนไหวทางด้านพลังงานเช่นมีผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้ป่วยที่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าที่มีความมั่นคงในอุปกรณ์ช่วยชีวิตหรือว่าสภาพบ้านที่ไม่เหมาะสมกับการใช้งานพลังงานที่มีความสิ้นเปลืองสูงต้องมีพลังงานทดแทนหรือพลังงานสำรองเข้าไปให้เขาใช้งานอย่างเหมาะสม แนวทางหลักของ อาร์ ไอ พี ก็ตามชื่อของเขานะครับเอาสุสานมาเพิ่มการใช้งานเป็นที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์โซลาร์พาเนลแผงรับพลังงานแสงอาทิตย์แต่สุสานนะครับยังคงทำหน้าที่เดิมอีกต่อไปไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้รื้อย้ายยังคงบทบาทเดิมของการเป็นสุสานของคนในเมือง แต่ถ้าถามว่า Valencia แล้วก็ อาร์ ไอ พี Requiem in Power เป็นที่แรกหรือเป็นต้นคิดหรือเปล่าที่จะเอาสุสานมาเป็นที่ตั้งของโซลาร์พาเนลนะครับไม่ใช่ครับเพราะว่าที่แรกที่ทำเนี่ยก็คือหมู่เกาะแถบ บีเลอร์มาร์ชนะครับของประเทศฝรั่งเศสซึ่งเขามีสุสานนะครับอยู่ทางตะวันออกของเกาะศูนย์กลางของหมู่เกาะนี้ ชาวบ้านในเกาะนั้นนะครับก็เริ่มเอาโซลาร์เซลล์เนี่ยมาติดตั้งอยู่ในสุสานแล้วก็ได้พัฒนาเป็นโปรเจกต์ในปี สองพัน ยี่สิบห้า ซึ่งมีเป้าหมายที่จะผลิตได้ หนึ่งจุดสาม เมกะวัตต์ เพื่อใช้งานกับคน สี่พัน คนบนเกาะนั้น ซึ่งนอกเหนือจากการใช้สุสานให้เป็นที่ตั้งของโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ สุสานนั้นนะครับบนเกาะของประเทศฝรั่งเศสเนี่ยยังใช้เป็นพื้นที่รับน้ำฝนเพื่อป้องกันน้ำท่วม แล้วก็เอาน้ำฝนที่เก็บเอาไว้ใช้เนี่ยนะครับ มาใช้กับ sport complex ที่อยู่ข้างๆสุสานนั้นด้วย ย้อนกลับมาที่โครงการของ อาร์ ไอ พี ที่เมือง Valencia นะครับ สิ่งที่จะต้องขับเคลื่อนตัวนี้เนี่ย คนที่คิดแผนนี้เขามีกิมมิคสำคัญอันหนึ่งครับ เขาบอกว่ามาตรการนี้เป็นมาตรการที่ดีที่บรรพบุรุษที่นอนสงบอยู่ในสุสาน จะได้ลุกขึ้นมาช่วยให้ลูกหลานของเขาเนี่ยมีโลกที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีต่อไปในอนาคต เป็นการพึ่งพาและช่วยเหลือกันระหว่างคนต่างเจเนอเรชันและต่างสถานภาพทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตแล้วยังช่วยให้โลกของเราดีขึ้นได้ด้วยเช่นกัน ก็เป็นกิมมิคที่น่าสนใจแล้วก็เป็นการตีความพื้นที่ในเมืองเพื่อให้ใช้งานได้หลากหลายประโยชน์มากขึ้น ซึ่งเป็นแนวทางที่มหานครและก็เมืองใหญ่ทั้งหลายในโลกใช้ทิศทางนี้กันหมดครับ เขาพยายามใช้พื้นที่ในเมืองซึ่งเป็นทรัพยากรที่ขาดแคลนมากเนี่ยให้ใช้ได้หลากหลายประโยชน์มากขึ้น ใช้ในประโยชน์สองประโยชน์ซ้อนกันในเวลาเดียวกัน หรือในบางเวลาใช้ในประโยชน์หนึ่ง แล้วพอประโยชน์นั้นไม่ใช้แล้วก็ไปใช้ในอีกประโยชน์หนึ่งเพื่อให้พื้นที่ในเมืองถูกใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ลดการขยายตัวลงไปในพื้นที่ที่มีคุณค่าด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านเกษตรกรรมทำให้เมืองมีขนาดเล็กลงกระชับมากขึ้นและมีการใช้ประโยชน์ที่ดินคุ้มค่ามากขึ้นนั่นเองก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็แนวทางนี้ก็ควรจะถูกนำมาพิจารณาใช้กับบ้านเราในฐานะพื้นที่เมืองที่ใช้ประโยชน์ได้มากกว่าหนึ่งประโยชน์ในเวลาเดียวกัน วันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไป สวัสดีครับ